สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอข่าวสารในวงการอนิเมะที่คุณอาจจะสนใจ และก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอสักนิด ถ้าคุณชอบคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ ผมจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปครับผม เรื่องแรก The Ancient Magus Bride ซีซั่นที่ สอง ปล่อย trailer แรกฉาย หก เมษายนนี้ มาโฮสุไกโนะยูเมะหรือ The Ancient Magus Bride หรือชื่อไทยเจ้าสาวผมแดงกับจอมเวทอสูร หลังจากที่มีการประกาศสร้างอนิเมะซีซั่นที่ สอง ไปเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ล่าสุดทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ได้มีการปล่อยภาพ visual หลักกับคลิปตัวอย่างแรกออกมาให้รับชมกันแล้ว สำหรับกำหนดการฉายตอนแรกจะเป็นวันที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบสาม นี้ The Ancient Magus Bride เดิมเป็นมังงะแนวดาร์กแฟนตาซีของยามาซากิโคเระที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารคอมิกเบลดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสาม ก่อนจะย้ายมาตีพิมพ์ในคอมิกการ์เด้นในเดือนกันยายน สองพันสิบสี่ โดยปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มทั้งหมด สิบเจ็ด เล่ม นอกจากนี้จะมีการทำมังงะภาคแยกจำนวน สอง ภาค และทำเป็นฉบับอนิเมะจำนวน สอง ซีซั่น บวก โอ วี เอ อีก สอง ภาคด้วย โดยเป็นเรื่องราวของฮาโทริจิโตเซะ เด็กสาววัย สิบห้า ปีที่ไม่มีญาติ ไม่มีความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ ไม่มีวิชาติดตัว และผู้ที่ใช้เงินซื้อเธอ ซึ่งไม่มีอะไรติดตัวสักอย่างคือ จอมเวทอมนุษย์ผู้เข้าใกล้ความเป็นนิรันดร์ ตอนที่ถูกเชื้อเชิญเข้ามาเป็นทั้งลูกศิษย์และเจ้าสาวนั่นเอง เข็มนาฬิกาที่หยุดเดินไปในร่างกายของสาวน้อย ก็เริ่มเดินอีกครั้งหนึ่ง เรื่องต่อไป The Girl I Like Forgot Her Glasses มังงะยอดฮิตประกาศเป็นอนิเมะ ซุกินะโคกะ มากาเนะโววาสุเรตะ หรือ The Girl I Like Forget Her Glasses อีกหนึ่งมังงะแนวเลิฟคอมเมดี้ยอดฮิตที่โด่งดังจาก Twitter ล่าสุดทาง Square Enix ได้มีการประกาศนำมังงะเรื่องนี้มาดัดแปลงเป็นฉบับอนิเมะแล้ว สำหรับกำหนดการฉายจะเป็นภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ The Girl I Like Forgot Her Glasses เดิมเป็นมังงะแนวเลิฟคอมเมดี้ของฟูอิจิกะโคเมะที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกบน Twitter ก่อนจะมีการตีพิมพ์ในนิตยสารกันกันโจ๊กเกอร์รายเดือนของสำนักพิมพ์ Square Enix และปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มทั้งหมด สิบ เล่มด้วยกัน โดยจะเป็นเรื่องราวของโคมุระ เด็กหนุ่มมัธยมต้นที่ตกหลุมรักมิเอะ เพื่อนสาวที่นั่งอยู่ข้างๆเขาในห้องเรียนเดียวกัน ถึงแม้ว่ามิเอะนั้นจะเป็นคนสายตาสั้น แต่เธอก็มักจะลืมเอาแว่นตาของตัวเองมาอยู่เป็นประจำ และนั่นทำให้โคมุระต้องคอยช่วยเหลือมิเอะระหว่างเรียนตลอดเวลานั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับอย่าลืมนะครับทำตามที่ผมบอกกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ